มา มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้เรามางาน ที่บ้านวัดหนองสิมนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้เป็นงานบุญประเพณีทำอะไรนะพ่อเนี่ยฉลองศาลาบอก
ฉลองศาลาครับ
ฉลองศาลาพี่น้อง วันนี้ พี่เสกก็ดีใจมากที่ ได้มีส่วนหนึ่งพี่น้องได้ร่วมทำบุญเนาะกับชาวบ้าน บ้านอะไรนะพ่อ
บ้าน
เหมือนชื่อวัดไหม ไม่ไม่เหมือนใช่ไหมไม่ใช่บ้านหนองสิมใช่ไหม
เป็นวัดหนองสิมเฉยๆแต่บ้านก็บ้าน
เออเออ
เออ
คุณพ่อลืมชื่อหมู่บ้านแล้วครับพี่น้อง เอาถอยจากทางรถก่อนนะครับนะ อ่ารักทุกคนนะครับผม
แล้วจะไปถ่ายรูป
ครับผมคุณพ่อลืมชื่อหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ต่อพี่น้อง ว่าเป็นยังไงบุญประเพณีเมื่อกี้นี่เข้าข้างหลัง อ่าเพิ่งรู้ว่าข้างหน้านี่อยู่ทางนี้ เอาแล้ว อ่าลุงลุงไปไหนครับนี่
เข้าไปในวัดครับ
เอาแล้วงานอยู่ตรงไหนครับนี่
นี่แหละนี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละตรงเขาขายบัตร
โอ้ ถ้าถ้าซื้อบัตรตรงนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับครับ
ถ้าเซ็นตรงไหนพ่อ ถ้าเซ็น โอ้ถ้าถ้าเซ็นพ่อบอกไม่รู้ ตายแล้วทีนี้ โอ้หมู่บ้านใหญ่นะเนี่ยพี่น้องมีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลย คุณแม่มาจากไหนครับนี่แม่ เอ้าแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยคนทำไมถึงเดินมาทางนี้กันหมดเนี่ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
สวนไปสวนมาอยู่นี่แหละ
เอ้าแม่สรุปแล้วทางเข้าอยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอแม่
เข้าทางนี้ก็ได้เข้าทางนี้ก็ได้
โอ้เข้าได้หลายทาง
ใช่
โอ้ หรือว่าทางโน้นฟรีก็ไม่รู้นะพี่น้องนะ โอ้หลาขึ้นเหลี่ยมแต่ โอ้เหลี่ยมนี่ดีโอ้ ไม่ไม่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงไม่รู้นะพี่น้องไปมาหลายงานแล้ว รู้สึกว่างานนี้จะแปลก ซื้อบัตรทางนี้แต่แต่ชาวบ้านเดินไปทางนู้นกันหมดหรือว่าทางนู้นบัตรเซ็น หรือยังไง
หาวัดเนี้ย เร็วไป
โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้านะครับนะขายดีไหมคุณพี่ อ๋อขายดีเนาะคุณพี่เนาะ อืมไม่ได้ขายเสื้อเหรอ อ๋อขายเสื้อนั่นแหละจะขายดี อ่าสวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกคนโอ้อันนี้ อะไรนี่
ขนมถังทองครับ
ถังทอง คล้ายๆถังแตกถ้าถังแตกนี่ขัดสนนะตัวนี้ถังทองนะครับพี่น้องนะไส้หลายไส้ เอออันนี้เป็นยาใช่ไหมพี่
เป็นขนม
โอ้เป็นขนม ไม่ไม่ผมหมายถึงว่ายาไส้ได้ไหมนะนะยาไส้ได้ขายยังไงพี่นี่
ก็เอาเงินมาเอาของไปครับ
หมักมองนี่แล้วไหม
เอาเงินมาเอาของไป
เดี๋ยวจะออกมากิน เดี๋ยวเข้าไปเก็บเศร้ากัน ว่าแบบโกงกับนี่ ครับสวัสดีครับพี่ๆครับ เอาวันนี้เสกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน
หลายก็นี่เด้อ
อ่าแม่ตรงนี้เซ็นได้ไหมแม่
เส้นอย่างไรจ้ะ
เซ็นบัตรเนี่ยแม่
เซ็นไม่ได้ค่ะ
ไม่ไม่ได้ใช่ไหมประ
จ่ายสดงดเสียเบียร์ทวงค่ะ
โอ้ประตูนี้ ประตูนี้สด
ไปไปผัน
ฮะ
เจ้าซื้อไป
ไม่ไม่เดินมาเห็นเขาเดินไปทางนู้นเยอะแยะเลย ทำไมเขาถึงไปทางนู้นหรือว่าเขาเซ็นได้ตรงไหวแล้ว เอาพี่น้องมา เอาทวนทางนี้หน่อย โอ้นี่ก็สิทธิ์พี่น้องโอ้เพ่งเพ่งโฆษณาพ่อเพียง อิงออนพี่น้องอิงออนทาหน้าขาวหน้าทาดักขายดัก พี่ขายไหมนี่พี่ เอารอช่วงแจกดีกว่านะ ฮะ พี่เสกไฮโล ตอนนี้ชาวบ้านมากันเยอะพี่น้องขายบัตรแทบไม่ทันกรรมการตอนนี้จิ้มแล้วพี่น้อง
อาวุธค่ะอาวุธค่ะอาวุธนะ
ฮะ ไอ ไอถ้าเข้าเข้าไอตัวนี้นำเข้าได้ไหมแม่ อย่างนี้เข้าได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อาวุธ
อาวุธ
อาวุธอีกต่างหากครับ โอ้ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้โดนเลยใช่ไหมเนี่ย
โดนค่ะโดนค่ะ
ฝากแล้วมันจะเหลือไหมล่ะแม่
เหลือค่ะเหลือ
ไม่ใช่ไปยิงไก่นะเนี่ย
ฝากไม่เหลือ
โอ้ตายแล้วทีนี้
อันนี้คืออาวุธค่ะ
พ่อได้หากินบงม่วงน้ำพังสิ โอ้ชาวบ้านห้อมลังไหลมาก พี่น้อง โอ้โกงย่างไงอีหลี
คิดว่าเพิ่นสิยิบซอยจ้า ใส่ล่ะมาที่สิเว้าซอยมาว่าพี่ที่หนูสิเว้าหนูสิเว้าน้ำเนี่ยได้เว้าอีหยังบัดเนี่ย
บออัน คนขึ้นไปทางคุณหลายจ้ะ บ่อ๋อไปทำบุญก่อนติ คือเมื่อแถขันทำบุญน่ะ
อุ๋งอิงคืออ๋องแหวงค่ะ
ฮะอุกอังแม่ ไปสิอยู่หอดสองทุ่มไม่บอกว่าที่อบเอาเถอะผม เอาพักเอาเนี่ยพี่น้องเอ้ยอย่าไปไต่เขียดหน่อยยังบาดเด้อ
อ่ะสบู่อิงออนนะคะใครซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนะคะ
บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะพี่น้องเด้
อยากได้สบู่อิงออนกลับบ้านวันนี้นำบัตรมาโชว์ที่หน้าบูธของเราค่ะรับสิทธิ์ซื้อสบู่อิงออนแพ็คละแปดสิบบาทนะคะ
อย่างหนีเบิดเลย
อ่ะสบู่อิงออนด้วยแม่สบู่อิงออนด้วยจ้าเด้อ นะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะคะวันนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เดินเข้ามาด้านในเลยนะคะบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ใครมีเงินสดจ่ายเงินสดค่ะใครไม่พกเงินสดมีสแกนนะคะ
สุดยอดที่พี่น้องคนกำลังหลั่งไหล อันนี้บรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องนี่ แม่นว่าบางอย่างหมอลำกระแสบอกคือแม่นจังใด
ไปแม่ไปยืนอยู่หยังมัน
ส่วนใครอยากได้สบู่อิงออนนะคะหกก้อนใหญ่ๆแปดสิบบาทค่ะ อ่าซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วเดินมาที่บูธกิจกรรมของเราได้เลยนะคะใกล้จะหมดแล้วเด้อ
ถึงตัวแล้วครับได้กินแล้วคือ
ครับผม ฮัลโหลแม่ เออเออกันเลย พี่เสียแค่เนี่ยมันจะไว้
เดี๋ยวนี้เหนียวเหนียวบอกซื่อๆแต่จะได้มาเอากูบาดลูกเบียร์สิเหรอ
เอาคือว่าโทรศัพท์เดี๋ยวโทรศัพท์
เอาไปไทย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 
อย่าท่ากันออกพัดลมเด้อ
อันนี้สอง
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม รออีกหนึ่งพี่ ขาท้ายรูป <laughs> รับไปซื้ออะไรเราบัดนี้คุณอยาก เป็นแต่ยางกลับขึ้นไหวบ่ได้คือไก่แท้ คนคนเมืองนี้เจ้าหน้าที่ คนเมืองนี้มีเบียร์บ่ เบียร์เอามาไว้เลยเด้อ
นั่งสติกันจะดื่มไหมนั่งสติกัน
อย่ามายืมแต่ซื้อขาดไปครับ
ได้ละ
ครับผมสวัสดีครับผมเอามุ้งเจ้าคือจำเคยได้เคยคือว่าข่อยปลอมโตมากักเวียงแล้ว เออ
ผู้จำได้
บักลาไม่พอเงี้ยกอดเจ้าบ้านได้เลยโอ้ยเฮ้ยนี่เรากอดซื้อๆกับย่านตัวเฮ้ย เป็นแต่พิจารณาเจ้าของอะไรได้นี่ บักลาบ่คิดว่าพอเงี้ยคือศิลปินนะสิ โอ้ตายละกู ยังได้กันไหลให้คุ้มกระคักไหลให้เลยดินี่ มาพี่น้องบริเวณงานอย่างนี้คนกำลังมาหลายพี่น้องแต่ว่าทางมากก็จะบอกซื่อๆซะ โอ้ยใครผู้ใดสิมาได้แยกไปเลี้ยวแยกจัตุคือข่อยเด้อตรงมาแยกวาปีพี่น้องมาจากละเอียดแยกวาปี ขี่ตรงมาเลยก่อนสิฮอดล่องขายยากีดนั่นน่ะ นั่นล่ะพี่น้องตรงมาเลยพ่อเลยงานอยู่บ่ไกลพี่น้อง เห็นไฟเหลี่ยมๆอยู่ คนมาหลาย
หืม คือพี่เสก แม่นพี่เสกบ่ <laughs> เพิ่นถามว่าแม่นพี่เสกบ่คือพี่เสกว่าซั่นเพิ่นว่า
วันนี้พี่เสกมา เที่ยวดูสาวน้อยครับเพื่อนๆนะเออ รู้สึกว่าเป็นเกียรติเป็นเกียรติอย่างมากเลย ปกติเขาจะมารุมถ่ายรูปนะ วันนี้ร้อนแล้วมันหนวดลึบ อ่าพี่น้องฝ่าวมากเลยพี่น้อง ตอนนี้
พ่อใหญ่ผานนี่น้อย
ครับผมคุณแม่สวัสดีครับ
เอาแม่สวัสดีค่ะ เอ้า
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อุ๋งอิงก็มาถึงงานแล้ว
ยังเลย
ยังเลย
หักแพงก็มาแล้วบอสโจก็มาแล้วพี่น้อง
เขาก็ไปฝากไอ้อาจารย์ ฝึกอยู่
เห็นเห็นพญาคำผานไปนี่
เนี่ย นั่น
บ่เลยอ่ะ
ฮะ เออ
ผมคือสิว่าตกหลงเต้ครับเนี่ยเนาะ
ผมคือสิบ่ตกดอกแม่นบ่นะ
ซื้อบัตรเราเด้
เราว่าเราบ่เราเราบ่เห็นพญาคำผานพญาคำผานเลยมันนะเรา
เออแกไม่ได้มาวันนี้แกป่วยอ๋อคุณแม่นะเมื่อกี้เหรอ
อืม
เอออย่างน้อยๆก็ไม่ไม่เสียเที่ยวที่แต่งตัวมา เอาแอดมินน้อยน้ำอยู่ไหน
สบู่อิงออนนะคะสบู่อิงออนหกก้อนแปดสิบบาทนะคะสบู่อิงออนหกก้อน
ยังไม่อะไรมาเหรอ ยังไม่ได้กินยาเบาหวานเลยนะ
เอา
ใหญ่แปดสิบบาทนะจ๊ะ
ซื้อได้พี่น้องเด้อซื้อจ้าไปทางหลังเด้อ
ถ้าใครอยากได้สบู่อิงออนเดินมาที่บูธได้เลยนะคะหกก้อนใหญ่แปดสิบบาทนะคะตกก้อนละสิบสามบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
อ่ะ ฝ่าวมาพี่น้อง พี่น้องกำลังลั่งไหลเข้ามา
มาก่อนนั่งหน้าพี่น้องมาช้านั่งหลังมาทีหลังยืน
เดี๋ยวอัปเดตคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ